ในหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ริมป่าใหญ่ มีวัดเก่าแก่ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆวัดแห่งนี้ดูเงียบสงบ และเก่าแก่ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบอาคิระพระหนุ่มรูปงามผู้เงียบขรึมกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ปลายผมดำสลวยและดวงตาที่เต็มไปด้วยความสงบนิ่งบ่งบอกถึงจิตใจที่มุ่งมั่นแต่ในสายตาของชาวบ้านอาคิระกลับดูอ่อนแอและไร้พิษสงไม่มีใครสนใจมากนักเขาเหมือนเป็นเพียงเงาเลือนรางที่ซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของโลกใบนี้ แม้ว่าจะมีชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุขแต่ภายในใจของอาคิระกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยวและขาดความหมายชาวบ้านมักมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวผสมความไม่เข้าใจเพราะพระหนุ่มไม่เคยพูดจาเยอะและดูเหมือนหลบหนีโลกภายนอกบางครั้งก็มีเสียงกระซิบว่าพระรูปนั้นอ่อนแอเกินไปจะช่วยอะไรได้ วันหนึ่งเมื่อพระอาคิระกำลังเดินกลับวัดหลังจากแจกอาหารให้คนในหมู่บ้านเขาสะดุดกับเสียงร้องโหยหวนมาจากป่าข้างทาง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวดเมื่ออาคิระเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็พบกลุ่มทหารเถื่อนซึ่งถืออาวุธครบมือกำลังรุมทำร้ายชายคนหนึ่งอย่างโหดร้าย พวกทหารเถื่อน พวกเจ้าเป็นใครทำไมถึงทำร้ายผู้บริสุทธิ์เช่นนี้อาคิระตะโกนด้วยเสียงสงบแต่หนักแน่น กลุ่มทหารเหล่านั้นหยุดชะงักเล็กน้อยก่อนจะหันมามองพระหนุ่มด้วยสายตาเหยียดหยามหนึ่งในนั้นพูดด้วยเสียงต่ำและแหบนี่ไม่ใช่เรื่องของเจ้าพระอ่อนแออย่ามาแทรกแซงเราจะจัดการเอง แม้อาคิระจะไม่มีอาวุธในมือแต่เขาก็ไม่ถอยหนีกลับเลือกที่จะยืนหยัดเพื่อปกป้องผู้ถูกกระทำกลุ่มทหารเถื่อน จึงหันมารุมทำร้ายเขาอย่างรุนแรงอาคิระถูกตีถูกเตะถูกข่มเหงอย่างไม่ปราณีร่างกายที่อ่อนแอไม่สามารถต้านทานแรงรุนแรงของพวกนั้นได้เลย เลือดไหลนองร่างกายบอบช้ำจนแทบลุกไม่ขึ้น แต่ในใจของพระหนุ่มกลับมีความคิดที่สว่างไสวขึ้นนี่ไม่ใช่จุดจบของเขาแต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งบางอย่าง หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นชาวบ้านเริ่มซุบซิบมากขึ้นถึงความอ่อนแอของพระหนุ่ม และความไม่มีใครยื่นมือช่วยเหลือเขาแต่ภายใต้ความอ่อนแอนั้นอาคิระกลับปิดบังพลังบางอย่างไว้ในใจของเขาเองเขารู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่แผ่ขยายอยู่ภายในร่างกายและรู้ว่าตัวเองต้องฝึกฝนให้พลังนั้นเติบโต ในค่ำคืนที่มืดมิดอาคิระนั่งอยู่ท่ามกลางแสงเทียนเล็กๆในกุฏิของเขาเขาเงียบสงบ และตั้งจิตให้แน่วแน่ว่าจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและความโหดร้ายของโลกใบนี้ ข้าจะต้องแข็งแกร่งเพื่อปกป้องสิ่งที่ข้ารักและเพื่อปกป้องผู้ที่ไม่มีใครเหลียวแลอาคิระกระซิบกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คืนหนึ่งมีเสียงเคาะประตูก้าวเท้าเข้ามาเป็นเงาของชายชราในชุดคลุมสีดำใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่นและดวงตาที่เปี่ยมด้วยปัญญา เจ้าคือพระหนุ่มอาคิระใช่หรือไม่ชายชราถาม ใช่ข้าคืออาคิระ ข้าคือหลวงปู่โซเรนผู้เฒ่าผู้รักษาความลับของพลังโบราณเจ้ามีพลังในตัวที่ยังไม่ได้ปลดล็อกหากเจ้าพร้อมข้าจะช่วยเจ้าฝึกฝนให้กลายเป็นปรมาจารย์ผู้แท้จริงหลวงปู่กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อาคิระลุกขึ้นอย่างมีชีวิตชีวาแม้ร่างกายยังเจ็บปวดแต่ในใจเขารู้ว่านี่คือโอกาสที่เขารอคอย ข้าพร้อมแล้วหลวงปู่ข้าจะฝึกฝนจนกว่าจะสามารถยืนหยัดและปกป้องทุกคนได้ด้วยพลังของข้าเอง หลังจากคืนที่หลวงปู่โซเรนเข้ามาพบพระหนุ่มอาคิระในกุฏิเล็กๆชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงความเจ็บปวดและความอ่อนแอที่เคยเป็นกำแพงถูกแทนที่ด้วยเป้าหมายใหม่ที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง หลวงปู่โซเรนพาคิระเดินทางลึกเข้าไปในป่าลึกที่ซึ่งไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปและรู้จักที่นี่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นเสียงนกร้องประสานกับลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ทำให้อากาศเย็นและสดชื่นในใจของอาคิระเต็มไปด้วยความสงสัยและความหวัง เจ้ารู้หรือไม่ว่าพลังที่เจ้ามีอยู่ในตัวเป็นพลังแห่งธรรมชาติและจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับจักรวาลหลวงปู่โซเรนกล่าวอย่างจริงจัง ข้ารู้สึกถึงมันแต่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร อาคิระตอบเสียงอ่อนพร้อมกับดวงตาที่เต็มไปด้วยความกระหายจะเรียนรู้ พลังนั้นคือพลังจิตสังวร Mindful Energy พลังที่รวมจิตใจร่างกายและธรรมชาติไว้ด้วยกันเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมและใช้มันให้เป็น หลวงปู่เริ่มสอนวิธีการฝึกจิตฝึกสมาธิและการรับรู้พลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายอาคิระต้องทำความเข้าใจถึงความเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกายผ่านการทำสมาธิในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และการฝึกปราณยุทธอย่างเข้มข้น เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความกลัวและความโกรธถ้าจิตใจของเจ้าเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านั้นพลังจะไม่สามารถไหลเวียนได้ หลวงปู่กล่าวพร้อมกับย้ำอย่างหนักแน่น อาคิระใช้เวลาหลายวันหลายคืนฝึกฝนจนเหงื่อและน้ำตาไหลเป็นสายแต่เขาไม่เคยถอยหัวใจที่เคยอ่อนแอกลับแข็งแกร่งขึ้นทุกทีในช่วงเวลาหนึ่งขณะที่เขานั่งสมาธิท่ามกลางแสงจันทร์เต็มดวงจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในตัวเอง พลังลึกลับไหลเวียนทั่วร่างกายราวกับไฟที่เผาไหม้ภายในเขาสามารถเห็นภาพอดีตของตัวเองในอดีตชาติและยังเห็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งของชีวิตกับธรรมชาติรอบตัว นี่คือพลังที่ข้าเฝ้ารอมานานหรืออาคิระกระซิบด้วยความตื่นเต้น หลวงปู่โซเรนพยักหน้าใช่เมื่อเจ้ารู้จักใช้พลังนี้อย่างสมดุลเจ้าจะกลายเป็นปรมาจารย์แห่งพลังจิตสังวรผู้ยิ่งใหญ่ แต่หลวงปู่ก็เตือนว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มักมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่หนักหน่วงเจ้าต้องไม่ใช้มันเพื่อความเกลียดชังหรือแก้แค้นเพราะนั่นจะทำให้พลังนั้นกลายเป็นอาวุธทำลายล้างตนเอง อาคิระตั้งใจฟังและจดจำทุกคำสอน ความรู้สึกในใจของเขาเริ่มเปลี่ยนจากความหวาดกลัวเป็นความมั่นใจและสงบสุขเขาเริ่มเข้าใจว่าพลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือในการต่อสู้แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างใจและธรรมชาติและยังเป็นทางออกที่แท้จริงของความทุกข์และความรุนแรงในโลก ในช่วงท้ายของบทนี้อาคิระเริ่มทดลองใช้พลังจิตสังวรครั้งแรกในการควบคุมลม และพลังงานรอบตัวเขาสามารถทำให้ใบไม้เล็กๆลอยขึ้นอย่างนุ่มนวลและส่งพลังงานแห่งธรรมชาตินั้นเข้าไปในร่างกายของตัวเองเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงข้าจะไม่เป็นพระหนุ่มที่อ่อนแออีกต่อไป อาคิระกล่าวกับตัวเองด้วยความเชื่อมั่นเต็มเปี่ยม หลังจากฝึกฝนอย่างเข้มข้นภายใต้การชี้แนะของหลวงปู่โซเรนอาคิระเริ่มรู้สึกว่าพลังจิตสังวรในตัวเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจน แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจเต็มร้อยว่าพลังนั้นจะสามารถช่วยให้เขาปกป้องตัวเองและผู้อื่นได้จริง จังหวะชีวิตเปลี่ยนไปเมื่อมีข่าวลือว่ากลุ่มทหารเถื่อน ที่เคยรุมทำร้ายเขากลับมาปรากฏตัวในหมู่บ้านอีกครั้งคราวนี้พวกเขามีแผนจะบุกเข้ายึดวัดและควบคุมชาวบ้านเพื่อขยายอำนาจ อาคิระรู้ดีว่านี่คือเวลาที่เขาต้องเผชิญหน้าและพิสูจน์ตัวเอง วันรุ่งขึ้นเมื่อแสงแดดอ่อนโยนเริ่มสาดส่องผ่านยอดไม้ทหารเถื่อนสิบกว่าคนก็เดินทางเข้ามาในหมู่บ้านพร้อมอาวุธครบมือบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและหวาดกลัวชาวบ้านต่างซ่อนตัวและหวังว่าเหตุการณ์จะจบลงโดยไม่ต้องมีเลือดตกยางออก อาคิระยืนหยัดอยู่หน้าวัดอย่างมั่นคงไม่หวั่นเกรงแม้จะเผชิญหน้ากับกลุ่มทหารที่ดูเหมือนจะครอบงำทุกอย่างได้ง่ายดาย หัวหน้ากลุ่มทหารเถื่อนคนเดิมที่เคยทำร้ายอาคิระก้าวออกมาเขายิ้มอย่างเหยียดหยามอาคิระพระอ่อนแอเจ้ามาคอยสู้กับพวกเราได้อย่างไร ครั้งก่อนเราทำร้ายเจ้าเกือบตายคราวนี้เจ้าจะหนีไปไหนได้อีก อาคิระเพียงแค่เงียบและขยับมือเบาๆพลังลมที่เขาฝึกฝน เริ่มหมุนวนรอบตัวอย่างช้าๆใบไม้และฝุ่นผงลอยขึ้นมาในอากาศอย่างนุ่มนวล ทันใดนั้นพลังจิตสังวรของอาคิระก็ประตูออกมาเต็มที่เขารู้สึกถึงแรงพลังที่ลึกซึ้งในตัวเองมันไม่ใช่แค่พลังทางกายแต่รวมถึงพลังของจิตใจที่สงบและแข็งแกร่งกว่าเดิม การต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดุเดือดทหารเถื่อนใช้วิธีโจมตีแบบประจันบานแต่ทุกครั้งที่พวกเขาเข้ามาใกล้อาคิระกลับสามารถหลบหลีกและตอบโต้ด้วยพลังลมที่ควบคุมอย่างแม่นยำทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูเหมือนเป็นไปอย่างราบรื่นและเต็มไปด้วยพลังงานธรรมชาติที่ทรงพลัง แม้ว่าร่างกายจะยังไม่แข็งแรงเต็มที่แต่ความสงบ และการควบคุมจิตใจทำให้อาคิระสามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่ง ในจังหวะสำคัญหนึ่งอาคิระใช้พลังลมสร้างกระแสลมหมุนวนที่แรงจนพัดพาทหารเถื่อนหลายคนล้มกลิ้งไปกับพื้นเสียงร้องโหยหวนและเสียงโลหะกระทบพื้นสร้างความตื่นตะลึงแก่ทุกคน แต่การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ง่ายนักหัวหน้ากลุ่มทหารเถื่อนซึ่งมีประสบการณ์รบสูงไม่ได้เป็นฝ่ายแพ้ในทันทีเขาใช้กลยุทธ์เข้าประชิดและพยายามควบคุมจังหวะการต่อสู้ เจ้าพึ่งแค่พลังจิตสังวรงั้นหรือข้าเคยเจอนักสู้มากมายที่คิดว่าตัวเองเก่งแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวหัวหน้าทหารพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว อาคิระรู้ดีว่าเขายังต้องฝึกฝนอีกมากแต่เขาก็ไม่หวั่นไหวข้าจะไม่ยอมแพ้เพราะข้าเชื่อในพลังที่ข้าได้เรียนรู้และเชื่อว่าความสงบในใจคือพลังที่แท้จริง การต่อสู้ดำเนินไปจนถึงช่วงสุดท้ายด้วยพลังจิตสังวรและความตั้งใจแน่วแน่ อาคิระสามารถใช้พลังพิเศษปลดล็อกความสามารถใหม่ซึ่งทำให้เขาสามารถยับยั้งกลุ่มทหารได้ชั่วขณะ หลังจากทหารเถื่อนหนีไปด้วยความพ่ายแพ้ชาวบ้านต่างออกมาขอบคุณและมองอาคิระด้วยสายตาใหม่ ที่ไม่ใช่เพียงพระหนุ่มอ่อนแออีกต่อไปแต่เป็นผู้พิทักษ์ผู้กล้าหาญที่พร้อมจะยืนหยัดปกป้องพวกเขา หลังจากชัยชนะเหนือกลุ่มทหารเถื่อนในหมู่บ้านอาคิระกลายเป็นที่ยอมรับและได้รับความเคารพจากชาวบ้านมากขึ้น แต่ความสงบสุขนั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน เพียงไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์การกลับมาของกลุ่มทหารเถื่อนไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่สุดที่อาคิระต้องเผชิญยังมีเงามืดที่ลึกซึ้งกว่าองค์กรลับที่มีอำนาจและความชั่วร้ายแฝงตัวอยู่ในเงามืดพร้อมที่จะทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า ในคืนหนึ่งขณะที่อาคิระกำลังทำสมาธิในวัดเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังเขาหันไปพบชายชุดดำผู้หนึ่ง ที่มีดวงตาคมกริบและท่าทางลึกลับ เจ้าคืออาคิระใช่หรือไม่ชายคนนั้นถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ข้าคือใครมีผลอะไรกับเจ้าอาคิระตอบอย่างระมัดระวัง ข้ามาจากองค์กรลับที่เฝ้ามองเจ้ามานานเรารู้ว่าพลังของเจ้ามีมากกว่าที่เจ้าเคยคิดแต่ข้าเตือนเจ้าไว้ว่าการใช้พลังนั้นโดยไม่มีการควบคุมอาจทำให้เจ้าและคนที่เจอได้รับอันตรายยิ่งกว่าเดิมชายชุดดำกล่าว หลังจากนั้นอาคิระเริ่มเผชิญกับเหตุการณ์ลึกลับหลายครั้งมีเสียงกระซิบและภาพหลอนที่คอยบั่นทอนจิตใจความสงสัยและความกลัวเริ่มก่อกินในใจของเขา แต่หลวงปู่โซเรนกลับย้ำเตือนว่าเงามืดมักจะตามมาหลังแสงสว่างเจ้าต้องเรียนรู้ที่จะรักษาความสงบในใจและไม่ยอมให้ความกลัวครอบงำเพื่อเพิ่มพลังและความรู้อาคิระจึงออกเดินทางไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามคำแนะนำของหลวงปู่ที่นั่นเขาได้พบกับผู้รู้ได้เรียนรู้เทคนิคการควบคุมพลังจิตและจิตใจขั้นสูง เขาต้องเผชิญกับการทดสอบทั้งทางร่างกายและจิตใจผ่านการฝึกฝนที่ยากลำบากและการเผชิญหน้ากับความกลัวในใจ ในขณะเดียวกันองค์กรลับเริ่มส่งมือสังหารและสายลับมาเพื่อลอบทำร้ายอาคิระและทำลายวัดแต่ทุกครั้งที่พวกมันเข้ามาใกล้อาคิระก็สามารถใช้พลังจิตสังวรและสติปัญญาหลบหลีกหรือหยุดยั้งได้อย่างหวุดหวิด บทนี้จบลงด้วยฉากที่อาคิระนั่งทำสมาธิท่ามกลางธรรมชาติแสงตะวันที่ค่อยๆลับขอบฟ้าเปรียบเสมือนความหวังและความมืดที่ปะทะกันในใจของเขา ข้าต้องเข้มแข็งกว่านี้เพื่อปกป้องทุกคนและเพื่อความสงบสุขที่แท้จริง อาคิระพูดกับตัวเองอย่างมั่นคง กลางดึกของคืนหนึ่งขณะที่อาคิระนั่งสมาธิอยู่ในวิหารร้างบนภูเขาเพื่อฝึกควบคุมพลังสังวรระดับลึกเสียงระฆังลมที่ควรจะเงียบสงบกลับกลายเป็นเสียงเตือนภัยอันแผ่วเบา ลมเย็นแปลกประหลาดพัดผ่านจนแสงเทียนในศาลาวูบไหว เขาลืมตาขึ้นอย่างช้าๆก่อนจะรู้ตัวว่าไม่ใช่ธรรมชาติที่เคลื่อนไหวแต่เป็นเงาบางอย่างที่เริ่มล้อมรอบตัวเขาไว้ เงานั้นไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาแต่คือ ยามาโอ มือสังหารพลังจิตจากองค์กรเงาผู้ที่ฝึกฝนวิชาควบคุมความกลัวและเปลี่ยนมันเป็นอาวุธ ยามาโอมิไม่พูดมากเขาเพียงกล่าวสั้นๆด้วยเสียงแหบต่ำ เจ้าคือผลของความผิดพลาดและข้าคือดาบที่ต้องจัดการกับมัน อาคิระยืนขึ้นชุดจีวรปลิวเบาในสายลมร่างกายของเขานิ่งสงบแต่ภายในกลับพร้อมทุกจังหวะเขาไม่ใช่เพียงพระผู้หนีตายอีกต่อไปแต่เป็นผู้ที่ผ่านการทดสอบแห่งจิตใจหลายต่อหลายครั้ง การต่อสู้ระหว่างทั้งสองเริ่มขึ้นท่ามกลางแสงจันทร์เสียงปะทะของพลังจิตสังวรกับพลังเงามืดกระแทกกันจนพื้นดินสั่นไหวยามาโอมีความสามารถในการสร้างภาพลวงตาจากจิตสำนึกของเหยื่อทำให้อาคิระเริ่มเห็นภาพอดีตของตนภาพในวัยเยาว์ที่เต็มไปด้วยความโกรธความสูญเสียและความกลัวที่เขาฝังลึกมาตลอดชีวิต ภาพของพ่อแม่ที่ถูกทหารยิงตายต่อหน้าต่อตาภาพของเขาที่ต้องเร่ร่อนหาที่พึ่งพิงทั้งหมดตีกลับมาในหัวเขาอย่างรุนแรง อาคิระเริ่มสั่นไหวหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดจากอกพลังสังวรเริ่มปั่นป่วน แต่แล้วเขาได้ยินเสียงหนึ่งในใจเสียงของหลวงปู่โซเรนที่กล่าวไว้ก่อนจากกัน จงมองอดีตไม่ใช่เพื่อยึดติดแต่เพื่อยอมรับและปลดปล่อยมัน อาคิระกลับเข้าสู่สมาธิชั่วพริบตาเดียวจิตใจของเขาสงบลงกลายเป็นแหล่งพลังที่บริสุทธิ์อีกครั้งเขาหายใจเข้าลึกๆและในจังหวะที่ยามาโอปล่อยคลื่นเงาสังหารใส่เขาอาคิระกลับตอบโต้ด้วยลมหายใจที่ห้าของปฐมธาตุวิชาลับที่หลวงปู่ถ่ายทอดไว้ก่อนจาก ลมพัดแรงขึ้นรอบตัวอาคิระจนเป็นพายุหมุนสีเงินปะทะกับเงามืดของยามาโออย่างรุนแรงเสียงระเบิดดังสนั่นก่อนที่ทุกอย่างจะเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง ยามาโอนอนแน่นิ่งบนพื้นเขายังไม่ตายแต่บาดเจ็บสาหัส อาคิระเดินเข้าหาเขาอย่างช้าๆก่อนจะคุกเข่าลง เจ้าสู้เพื่ออะไรอาคิระถาม ยามาโอหัวเราะเบาๆเพื่อปิดปากความผิดที่พวกเราเคยก่อเจ้าไม่รู้หรือ องค์กรที่ตามล่าเจ้าก็คือคนที่เคยฆ่าครอบครัวเจ้า คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกของอาคิระเขาไม่ตอบอะไรแต่แววตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากความสงบเป็นประกายของเปลวไฟบางอย่างที่ยังควบคุมไว้ได้ อาคิระไม่ฆ่ายามาโอเขาเพียงแค่ใช้พลังสังวรทำให้ร่างของชายผู้นั้นหลับไหลไปด้วยพลังแห่งความเมตตาพร้อมทิ้งประโยคไว้กับเงาสุดท้ายในใจเขา หากข้าไม่แตกต่างจากเจ้าแล้วข้าจะเป็นพระเพื่ออะไร หลังการเผชิญหน้ากับยามาโอและการเปิดเผยความจริงเรื่ององค์กรลับที่เคยฆ่าครอบครัวของตนอาคิระจึงตัดสินใจกลับลงจากภูเขา แต่การกลับมาครั้งนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป วัดที่เขาเคยอยู่กับหลวงปู่โซเรนถูกไฟเผาเหลือเพียงซากเพราะกลุ่มทหาร จากองค์กรลับเข้าทำลายข้อความเดียวที่เหลืออยู่บนฝาผนังไม้ที่เกรียมดำคืออักษรที่เขียนด้วยเลือดว่า จงมาหากเจ้าต้องการรู้ความจริงทั้งหมด อาคิระจึงมุ่งหน้าไปยังเมืองเหล็กสถานที่ที่เป็นฐานบัญชาการลับขององค์กรที่เรียกตัวเองว่าจิตแปรปรวนกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และนักบวชคลั่งที่ผสมผสานพลังจิตกับอำนาจทหารใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือปกครองผู้คน เมื่อเขาเดินเข้าสู่ใจกลางของศูนย์บัญชาการมีชายคนหนึ่งยืนรออยู่แล้ว ข้าคืออาดามัสผู้สร้างเจ้า อาคิระชะงักใจเต้นแรงเจ้าหมายความว่าไง เจ้าคือหนึ่งในโครงการวิญญาณมรรคผล เราได้ฝังชิปจิตเข้าในตัวเจ้าเมื่อยังเด็กทดสอบการควบคุมพลังสมาธิกับพันธุกรรมแห่งความบาปที่อยู่ในสายเลือดของเจ้าครอบครัวของเจ้าไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นผู้ทดลอง ความจริงประดุจระเบิดที่ทำลายศีลธรรมทั้งหมด ที่อาคิระเคยยึดมั่นเขาแทบไม่อาจหายใจได้เมื่อรับรู้ว่าทุกความเพียรของเขาอาจเป็นเพียงแผนของผู้ชักใยเบื้องหลัง แต่ท่ามกลางความสั่นไหวเขากลับนึกถึงคำพูดของหลวงปู่โซเรนในวันสุดท้ายก่อนวัดจะถูกเผา เจ้ามิได้เกิดมาเพื่อแก้แค้นเจ้าคือทางเลือกสุดท้ายที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งโดยไม่ใช้ความโกรธเป็นเชื้อไฟ อาคิระจึงไม่ยกมือขึ้นต่อสู้เขานั่งลงกลางห้องบัญชาการสงบนิ่งดวงตาหลับลงกลับเข้าสู่สมาธิขั้นสูงสุดที่เรียกว่าญาณแห่งว่าง ในจังหวะนั้นพลังของเขาไม่ได้พุ่งออกมาเป็นหมัด หรือคลื่นพลังแต่แผ่รัศมีแห่งความสันติความเมตตาความกลัวของเหล่าทหารรอบข้างสลายลงพวกเขาทรุดตัวลงและร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ แม้แต่อาดามัสก็เริ่มสั่นเทา นี่มันนี่มันคือพลังของมนุษย์จริงๆหรือ อาคิระตอบด้วยเสียงแผ่วเบา ไม่ใช่พลังของมนุษย์แต่คือพลังของผู้ยอมรับว่าตนเองไม่ใช่เจ้าของอะไรแม้แต่ลมหายใจ แสงสว่างจ้าแผ่ออกมาจากร่างของอาคิระจนทุกอย่างจมหายไปในความเงียบสงบ หลายปีต่อมาวัดใหม่หลังเล็กๆถูกสร้างขึ้นกลางป่าที่เคยมีแต่เศษซากมีพระรูปหนึ่งนั่งอยู่กับเด็กๆรอบกองไฟ โยมรู้ไหมพระอาคิระท่านหายไปไหนเด็กคนหนึ่งถาม พระรูปนั้นยิ้มอย่างสงบท่านไม่ได้หายไปท่านกลับกลายเป็นลมหายใจที่สงบในใจของผู้คนที่เคยถูกความเกลียดชังเผาผลาญ เด็กๆเงียบลงอย่างสงบก่อนจะก้มกราบพระรูปนั้น